ชีวิตแต่ละวันมันก็แปลกๆนะ ตื่นขึ้นมาคิดว่าจะดีขึ้น เจ็บคอ เลือดก็ออกจากตัวอีก เว้ย เช้าขึ้นมาเนาะ ไม่เป็นไร ถือว่าเอาสิ่งไม่ดีออกจากตัวไปละกัน ใครก็ตามที่คิดร้ายต่อเรา เราก็ขออโหสิกรรมให้ทุกคน ส่วนเรา ขออโหสิกรรมกับทุกคนเช่นกันนะ ถ้าคุณทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จที่จะเอาชีวิตเรา <laughs> ก็ทำต่อไปถ้าอยากจะทำ แต่ถ้าไม่ อยากทำเบื่อแล้วก็เลิกได้นะ กรรมจะได้ลดน้อยลงหน่อยไง เราเข้าใจนะ การที่ไม่ได้อย่างใจ มันก็เหมือนเราอยากจะเป็นผู้ทำนายที่เก่งกาจ และเป็นที่ยอมรับ เราเลยเข้าใจไงว่า ในเมื่อคุณไม่ได้อย่างใจคุณ ก็เลยรู้สึก เหมือนเรา สมบัติอะ มันไม่ได้จีรังยั่งยืนหรอกนะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เราเหมือนกัน ถ้าเราตายเราก็ไปโลด ไม่ยึดติดหรอก ไม่รู้จะแบกไว้ทำไม แค่ตอนมีชีวิตก็หนักแล้ว ตายไป ไปเลย ไม่ยึดติด ไม่อาฆาต สบายสบาย Luxury Tarot by นนมน